ค่ะ วันนี้สโนว์มาตัดผมค่ะ ต้องนั่งเฟอร์รารี่ถึงจะยอม เรามาดูกัน หล่อสุดหล่อสุด อืม อืมอืมอืม ดีไหมลูก ดีไหมลูก อ้าวหลับยังไม่ตื่น <laughs> อืมตัดดีนะคะ มีเฟอร์รารี่ให้นั่งด้วยนะ เด็กๆถึงจะยอมนะคะ ปกติถ้าไม่ได้นั่งเฟอร์รารี่นี่ไม่ยอมให้ตัดผมเลยนะ งองแงร้องไห้สุด โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขับรถไหม ขับรถไหม <laughs> พี่ตัดดีนะครับ มาได้นะจ๊ะ ขอบคุณครับ อ้าว กี่ค่าเสียหายป๊าป๊า เท่าไหร่คะ ร้อยเดียวนะคะ หล่อเท่สุดอ่ะ ดูดิ ดูดิ เอาลงรถ บ๊ายบายพี่ก่อนครับลูก <laughs> บาย บายแม่ด้วย โอเค พิกัดนะ อยู่พหลโยธิน ห้าสิบสอง วินเทจ หนึ่งร้อยบาท มีรถเฟอร์รารี่ให้นั่งด้วย